สวัสดีครับผม วันนี้ก็เป็นวันอุโบสถอีกมื้อหนึ่งนะครับผม ที่วัดภูขาวของเฮานะครับ ก็ร่มเย็นสบายสบายนะครับผม ก็จักหน่อยครูบาอาจารย์ก็สิมาเริ่มลงอุโบสถทำสังฆกรรมนะครับ มาฟังพระปาฏิโมกข์ศีล 227 ข้อที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้นะครับ มาตั้งแต่ 2,000 กว่าปีมาแล้วนะครับ ยังรักษาประเพณีคงเดิมอันดีงามไว้นะครับ ข้อวัตรปฏิบัติของครูบาอาจารย์ที่วัดภูขาวของเฮานะครับผม นะครับ ตรงนี้ครับ จัดอาสนะเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับผม วันที่ 29 นะครับผม มื้อนี้นะครับ เป็นวันพระวันอุโบสถ กะเรียนเชิญสายบุญสายธรรมมาคือเก่าครับผม เที่ยวฟรีชมฟรีวัดภูขาวของเฮานะครับ รอบๆ อุโบสถครูบาอาจารย์กำลังทยอยมาครับ กำลังสิมาปลงอาบัติก่อนลงฟังพระปาฏิโมกข์ ต้องมีข้อแม้นะครับว่าต้องปลงอาบัติก่อนนะครับ ก่อนสิขึ้นฟังปาฏิโมกข์ แสดงความบริสุทธิ์ของตัวเองครับ อะหัง ภันเต สัมภะหุลา นานาวัตถุกาโย ปาจิตติยาโย อาปันโนตา ปฏิเสเสมิ นี่แหละครับ แปลว่า โอ้ ข้าน้อยเฮ็ดของผากของเขียวของบ่ดีมานะครับผม มดแมงบ่ได้ตั้งใจนะครับ ขออโหสิกรรมนะครับ ก็มาบอกแก่พระผู้อาวุโสของเฮานะครับ ดูแลนะครับ มันก็สิบอกนะครับ บอกกล่าวกันนะครับ ปลงอาบัตินะครับ ผมตรงนี้นะครับ ท่านครับ ผมลงคลิปนะครับ นี่ครับ หลวงพ่อเกณฑ์ครับ เนี่ย หลวงพ่อเกณฑ์ครับ นมัสการครับ สาธุ สาธุนะครับ สาธุ ขอว่า สาธุนะครับ สาธุครับ สาธุ